ดูเหมือนว่า Volvo จะจริงจังกับรถยนต์ EV มากๆ ล่าสุดก็ได้มีการปรับอุปกรณ์ให้กับ XC สี่สิบ และ C สี่สิบ อีกครั้ง คราวนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะเป็นยังไงไปดู ประเดิมด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือชื่อรุ่นนั่นเอง จากเดิมนั้น C สี่สิบ ก็จะมีชื่อใหม่เป็น E C สี่สิบ ขณะที่ XC สี่สิบ นั้นก็จะเปลี่ยนเป็น EX สี่สิบ โดยจะเปลี่ยนเฉพาะเครื่อง EV เท่านั้น อย่าลืมนะครับว่า XC สี่สิบ มีเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ด้วย จึงยังคงใช้ชื่อเดิมลากไปเรื่อยๆ เท่ากับว่าจะไม่มีคำว่า Recharge อีกต่อไป ข้อแตกต่างจากรุ่นเดิมนั้นก็จะมีทั้งสีทองที่ทำให้ดูหรูหราอลังการยิ่งขึ้น ส่วนสีดำนั้นก็จะมี Black Edition ซึ่งจะมีการรมล้อสีดำให้ดูดุดันยิ่งขึ้น นอกจากนี้เครื่องเสียงภายในจะรองรับ Google ทุกรุ่นย่อย ส่วนเบาะนั่งในรุ่น Black Edition ก็จะมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ พร้อมกับลวดลายเป็นแบบ Textile Charcoal ที่จะเน้นสีดำมากๆนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีโหมด Performance สามารถรีดแรงม้าได้ถึง สามสิบสี่ ตัว เท่ากับว่าแรงม้านั้นจะได้สูงสุดถึง สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้า เฉพาะเปิดโหมดนี้เท่านั้น แต่ขุมพลังหลักๆยังคงเหมือนเดิม ทั้งแบบขับหลังที่จะมีแบตเตอรี่ความจุ หกสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง แรงสุด สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ สี่ ล้อก็คือทั้งหน้าและหลังเลย พร้อมแบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง แรงสุด สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด หกร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร เท่านั้น แน่นอนว่าเป็นเพียงแค่รุ่นปรับออปชั่น ทำให้อาจจะต้องวางขายเร็วขึ้นหน่อย ส่วนประเทศไทยอาจจะเข้ามาขายภายในปีนี้ แต่จะเปิดตัวช่วงไหนนั้น เดี๋ยวมาว่ากันครับ